สวัสดีครับเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่ พระปิดตารุ่นทองแสนหาบนะครับ ปิดตาย้อนยุคของหลวงปู่โต้ะ วันนี้จะพามาชม พิมพ์จัมโบ้2ครับ ที่ในการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ ว่ามีกี่เนื้อมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละองค์ครับ นี่ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ถ่ายกันเรียวๆเลยครับ มือใหม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาที่องค์แรกครับ องค์แรกเป็นรายการที่2นะครับ อยู่ในใบรายการที่2พิมพ์จัมโบ้2เนื้อเกสรหน้ากวนอูนะครับ นี่ดูรูปพระเริ่มจะแห้ง เริ่มจะมีเม็ดโผล่ออกมามวลสารนะครับ สวยงามทีเดียว รายการนี้ ฝังตะกรุดทองคำ7ดอกนะครับ จัดสร้าง199องค์เท่านั้นนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับคมชัด สวยงามครับ ผ่านไป1รายการ รายการต่อมาเป็น รายการที่5ครับ เนื้อใบลานหน้ากวนอูนะครับ นี่ใบลานครับมีเกสรต้องมีใบลานครับ สวยนะครับ ใบลานกวนอูครับฝังตะกรุดทองคำ3ดอกนะครับพิมพ์จัมโบ้2ทำมาได้สวยทีเดียว รายการนี้ก็จัดสร้างทั้งหมด199องค์เช่นเดียวกันครับ เนื้อใบลานผ่านไปครับ รายการต่อมาเป็นรายการ ที่8นะครับรายการที่8เนื้อช็อกโกแลตครับ เนื้อช็อกโกแลตเริ่มแตกลายเริ่มออกลวดลายนะครับ ฝังตะกรุดทองกับตะกรุดเงินอย่างละ1ดอกนะครับ รายการนี้ก็จัดสร้างทั้งหมด199องค์เช่นกันครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่เนื้อช็อกโกแลตนะครับ รายการต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11เป็นรายการเนื้อขาวสมเด็จนะครับ ตะกรุดทองคำตะกรุดเงินอย่างละ1ดอกเช่นเดียวกันครับ รายการนี้มีปิดทองอุดกิ่งด้วยนะครับ มีเสียงกิ่งครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ สวยงามยันดวงนะครับ รายการต่อมาเป็นรายการที่14ครับ รายการที่14เนื้อแร่มหามงคลนะครับ เนื้อแร่จะมีเม็ดที่มันดูวิบวับวิบวับโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงครับเวลาพระเริ่มแห้งเนี่ยนะครับ เนื้อแร่ฝังตะกรุดทองคำ2ดอกครับ ด้านหลังปิดแผ่นทองเต็มแผ่นด้วยนะครับ โอ้สวยมากครับ เนื้อแร่นะครับ ผ่านไปครับ รายการนี้ก็จัดสร้าง199องค์เช่นกันครับ รายการต่อมา รายการที่17นะครับรายการที่17นี่เป็นเนื้อผงธูปนะครับ เนื้อผงธูปตะกรุดเงิน3ดอกครับ เนื้อผงธูปนี่เป็นเนื้อหลัก ของพระปิดตาหลวงปู่โต้ะเลยทีเดียวครับ ด้านหลังปิดแผ่นเงินนะครับ หน้าหลังครับเนื้อผงธูปนี่ก็สวยนะครับ ไป รายการต่อมา รายการที่20ครับ รายการที่20เป็นเนื้อเกสรน้ำผึ้งนะครับ ฝังตะกรุดเงิน9ดอกนะครับรายการนี้ พระยังดูฉ่ำๆเป็นเนื้อน้ำมันครับยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ เป็นปิดทองอุดกิ่งนะครับรายการนี้ เสียงกิ่งชัดเจน ด้านหน้าด้านหลังครับ รายการนี้จัดสร้าง199องค์เช่นกันครับ พระรุ่นนี้สร้างรวมๆทั้งหมดน่าจะประมาณ 20,000 องค์ครับ แต่ละรายการก็เลยจะมีน้อยหน่อยนะครับ รายการต่อมาเป็นเนื้อใบลานแก่ตังอิ้วนะครับ ใบลานตังอิ้วนะครับ ตะกรุดเงิน5ดอกครับ ยังฉ่ำอยู่ครับพระยังไม่ได้แห้งมากครับ มีเนื้อปิ้นด้วยนะครับโอ้ในสวยงามทีเดียวครับ เนื้อนิยมนะครับ ใบลานตังอิ้วนี่ รอพระแห้งจัดๆแล้วจะมาโชว์ให้ดูอีกทีครับสวยมากแน่นอนครับ ใบลานตังอิ้วนี่ก็จัดสร้าง199องค์เช่นกันครับ รายการต่อมารายการที่26นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ รายการที่26เป็นเนื้อแร่มหามงคลครับ ตะกรุดเงิน3ดอกปิดทองอุดกิ่งนะครับ ปิดทองอุดกิ่งครับ199องค์เช่นกันครับรายการนี้ เนื้อปิ้นสวยๆครับ ครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่29ครับ โอ้นี่เนื้อนิยมทีเดียวครับเนื้อนี้เป็นเนื้อช็อกโกแลตแก่ตังอิ้วนะครับ ช็อกโกแลตแก่ตังอิ้วนะครับตะกรุดเงิน3ดอกโอ้ดูลายครับ ออกลายเสือเลยนะครับสวยงามนะครับ แต่ละองค์นี่ จะออกลายไม่ค่อยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเนื้อนี้ จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละองค์ไปครับ รายการนี้ก็จัดสร้างทั้งหมด199องค์เช่นเดียวกันครับ สวยงามครับ รายการต่อไปเนื้อผงธูปเสือโบราณนะครับ เนื้อผงธูปเสือโบราณ นี่ครับ เนื้อผงธูปเสือโบราณตะกรุดเงิน2ดอกครับปิดทองอุดกิ่งด้วยครับ ลายเสือสวยงามทีเดียวครับ เสียงกิ่ง ด้านหลังครับ ผงธูปลายเสือนี่เป็นรายการที่ผมชอบมากเลยทีเดียวครับ สวยจริงๆ จัดสร้าง199องค์เช่นเดียวกันครับ รายการต่อมา รายการที่35ครับเนื้อขาวสมเด็จนะครับ ขาวสมเด็จนี่ครับเนื้อก็ยังฉ่ำอยู่หน่อยนึงครับยัง เนื้อมวลสารยังผุดไม่เยอะครับ แต่ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ พระสร้างมาคมสวย ตะกรุดเงิน2ดอกครับรายการนี้ ด้านหลังครับ โอเค รายการนี้ก็จะสร้าง199เช่นเดียวกันนะครับ199องค์ รายการต่อมารายการที่38ครับ เนื้อเกสรน้ำผึ้งนะครับสีโทนเข้มครับตะกรุดเงิน2ดอกครับ เนื้อเกสรโทนเข้มแบบนี้นิยมนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่41นะครับ เนื้อใบลานครับ ใบลานตะกรุดเงิน1ดอกครับ ใบลานครับ สีดำเข้มสวยงาม รายการต่อมารายการที่ 44 นะครับ 44 เนื้อช็อกโกแลตครับ เนื้อช็อกโกแลตก็ค่อนข้างได้รับความนิยมทีเดียวครับพระหลวงปู่โต๊ะ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ รายการต่อมารายการที่ 47 ครับ รายการที่ 47 เป็นเนื้อผงธูปหน้ากวนอูนะครับรายการนี้ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกครับปิดทองอุดกิ่งด้วยครับ สวยงาม กิ่งดังครับ สวยจริงๆครับรายการนี้ ยิ่งได้ลงกล้องส่องลงไปแล้วนี่เห็นทุกรายละเอียด รายการต่อมารายการที่ 50 ครับ รายการที่ 50จัมโบ้2เนื้อเกสรน้ำตาลปี๊บนะครับ เกสรน้ำตาลปี๊บ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกครับ รายการนี้จะมีการจัดสร้างทั้งหมด 796 องค์นะครับรายการนี้ สร้างเยอะนิดหน่อยครับ ถือว่าเยอะนิดนึงครับ 700 กว่าองค์ มาที่รายการสุดท้ายกันเลยครับรายการสุดท้ายรายการที่ 53 นะครับ เป็นเนื้อขาวสมเด็จอีกครับ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับ ดูลายครับ แตกลายแล้วสวยมากครับ ผลงานเฮกกู้ชาติลายไทยครับ ป๊อปอ่านทองจัดสร้างนะครับ รายการนี้จัดสร้าง 796 องค์เช่นเดียวกันครับเนื้อขาวสมเด็จนะครับ วันนี้พิมพ์จัมโบ้2ทั้งหมด ก็ มี มาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ครับ จัมโบ้2จัดสร้างทั้งหมด 17 รายการนะครับ 17 รายการ 17 เนื้อแยกย่อยออกไปครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดซับไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ